ผู้ตรวจการแผ่นดินจับมือจังหวัดร้อยเอ็ดขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมจุดพลังต้านทุจริต วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานเปิดกิจกรรมสัมมนาพัฒนาและขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อเสริมสร้างธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตและปลูกฝังค่านิยมความดีให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายสุวัฒน์เข็มธนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินกล่าวว่า กิจกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมธรรมาภิบาลเพื่อต่อต้านการทุจริตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเป้าหมายในการขับเคลื่อนแนวคิดตำบลคุณธรรมและอำเภอคุณธรรมสู่การเป็นจังหวัดคุณธรรมซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การอบรมแต่คือการร่วมออกแบบอนาคตของจังหวัดผ่านพลังของความดีความร่วมมือและความมุ่งมั่นของคนร้อยเอ็ดเพื่อสร้างสังคมแห่งค่านิยมสุจริตอย่างยั่งยืน ภายในงานมีกิจกรรมการบรรยายพิเศษเรื่องบทบาทและอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินในการส่งเสริมคุณธรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดมความคิดเห็นและแบ่งกลุ่มกิจกรรมเพื่อค้นหาปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำและการจัดทำแผนขับเคลื่อนร่วมกันกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่เป็นการมุ่งหวังให้เกิดความร่วมมืออย่างเป็นระบบและต่อเนื่องพร้อมปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรมในทุกระดับของสังคมซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืนปราศจากการทุจริตและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป
รวบรวมกันลองมาดูซิว่าความมาจะใช้วิธีไหนก็ได้อาจจะช่วยกันแยกกันก่อนนะณวันนี้เรามาร่วมกันคิดค่ะในคิดว่าในอำเภอของเราเนี่ยนะคะ ซึ่งจะเป็นหัวใจหลักของการขับเคลื่อนตำบลคุณธรรม